คุณเคยคิดบ้างไหมว่า ในสวนหลังบ้านของคุณ มีพืชตัวเล็กตัวเล็กที่คุ้นเคย แต่ซ่อนพลังในการรักษาที่น่าทึ่งไว้ พืชที่เพียงแค่ใช้ใบไม่กี่ใบ คุณก็สามารถขจัดอาการหวัด บรรเทาอาการคันผิว หรือแม้แต่ช่วยควบคุมโรคเรื้อรังอย่างเกาต์โรคหัวใจหรือเบาหวานได้ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าพืชนี้วิเศษขนาดนั้น ทำไมไม่ใช่ทุกคนที่รู้วิธีใช้ประโยชน์จากมัน และคุณกำลังพลาดสมบัติสุขภาพ ที่ปู่ย่าตายายของเราใช้มานานหลายศตวรรษหรือเปล่า
สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาร่วมกันสำรวจความลับของสุขภาพที่อาจซ่อนอยู่ในมุมครัวของคุณ นั่นคือโหระพา ไม่ใช่แค่ผักเครื่องเคียงธรรมดา โหระพายังเป็นสมุนไพรล้ำค่าในแพทย์แผนโบราณ ที่ได้รับการพิสูจน์โดยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ว่ามีประโยชน์มากมาย แต่คุณใช้โหระพาอย่างถูกวิธีหรือเปล่า หรือคุณแค่คิดว่ามันเป็นผักธรรมดา อยู่กับเราจนจบวิดีโอนี้ เพราะเราจะเผยทุกขั้นตอนเพื่อให้คุณนำโหระพาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่รักษาหวัด อาการแพ้ไปจนถึงช่วยระบบย่อยอาหารและอื่นๆ อีกมากมาย
สมัครเป็นสมาชิกบอทนอยวอยซ์ ไม่ต้องกังวลโฆษณา ใช้งานได้เต็มที่ไม่มีสะดุด สมัครเลยวันนี้
ก่อนที่เราจะเริ่มต้น ช่วยตอบคำถามเราหน่อย คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับโหระพามาก่อนหรือไม่ และคุณมักใช้มันอย่างไร ใช้แค่กินกับลาบ หรือเคยลองใช้เพื่อดูแลสุขภาพบ้าง ฝากคำตอบของคุณไว้ในช่องคอมเมนต์นะ เราอยากรู้มาก และถ้าคุณรู้สึกทึ่งกับสิ่งที่เราจะแชร์ อย่าลืมกดไลค์เพื่อสนับสนุนให้เรานำความรู้ดีๆมาแบ่งปันต่อไป
ลองนึกภาพตามนี้ สมมติวันหนึ่งคุณตื่นมา รู้สึกเหนื่อยล้า ผิวหนังมีผื่นแดงคัน หรือท้องอืดไม่สบายตัวหลังจากกินมื้อหนัก คุณจะทำยังไง วิ่งไปร้านขายยาเลยหรือ แต่ถ้าเราบอกว่าด้วยใบโหระพาเพียงไม่กี่ใบ คุณสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ที่บ้าน คุณจะเชื่อไหม วันนี้เราไม่เพียงแค่จะเรียนรู้ว่าโหระพาคืออะไร แต่ยังจะสำรวจว่าทำไมมันถึงถูกเรียกว่า ยาสมุนไพรแห่งสวน และที่สำคัญที่สุด คุณจะใช้มันอย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไร จากงานวิจัยวิทยาศาสตร์ล่าสุด ไปจนถึงเคล็ดลับพื้นบ้านจากปู่ย่าตายาย ทุกอย่างจะถูกเปิดเผยตอนนี้
แล้วโหระพาคืออะไรกันแน่ ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น และคุณต้องทำอะไรเพื่อทำให้พืชนี้กลายเป็นเพื่อนคู่สุขภาพ มาเริ่มต้นการเดินทางนี้ด้วยกัน และอย่าลืมเตรียมกระดาษกับปากกา เพราะเคล็ดลับที่เราจะแชร์จะทำให้คุณอยากลองใช้ทันที
โหระพาคืออะไรที่ทำให้ทั้งปู่ย่าตายายของเรา และนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ต้องทึ่ง มาเริ่มสำรวจพืชนี้กันจากมุมสวนที่คุ้นเคยไปจนถึงความลับของสุขภาพที่มันนำมาให้ โหระพาไม่ใช่แค่ผักเครื่องเคียงที่คุณเห็นในชามก๋วยเตี๋ยวหรือจานลาบ มันเป็นสมุนไพรล้ำค่าที่ถูกใช้มานับพันปีในแพทย์แผนโบราณของเอเชีย และได้รับการพิสูจน์โดยวิทยาศาสตร์ว่ามีประโยชน์น่าทึ่ง แต่ก่อนอื่นลองนึกภาพว่าคุณยืนอยู่หน้าแปลงโหระพา ใบเขียวชอุ่ม ขอบใบหยักๆ ลำต้นบางครั้งเป็นสีม่วงเข้ม ส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ คุณรู้ไหมว่าทุกส่วนของพืชนี้ตั้งแต่ใบลำต้นไปจนถึงเมล็ด ล้วนเป็นขุมทรัพย์เพื่อสุขภาพ
โหระพา หรือที่เรียกว่าโตเยียบ ในแพทย์แผนโบราณ เป็นพืชในตระกูลสะระแหน่ ปลูกง่ายจนคุณแค่หว่านเมล็ดไม่กี่เมล็ด สวนก็จะเขียวขจี ใบโหระพามีสองด้าน ด้านบนเขียวเข้ม ด้านล่างบางครั้งมีสีม่วงระยิบระยับ ส่วนลำต้นมักมีสีแดงม่วงเป็นเอกลักษณ์ เมล็ดของมันเรียกว่าโตซู เล็กแต่มีพลังไม่แพ้กัน ในแพทย์แผนโบราณ ใบใช้เพื่อรักษาหวัด ลำต้นช่วยระบบย่อยอาหาร และเมล็ดใช้รักษาโรคหอบหืด แต่ที่น่าสนใจคือ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ค้นพบว่าโหระพามีสารประกอบพิเศษ เช่น ไกลโคโปรตีนและฟลาโวนอยด์ที่ทำให้มันเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในการต่อสู้กับปัญหาสุขภาพหลายอย่าง คุณแปลกใจไหมที่รู้ว่าใบโหระพาเพียงกำเดียว สามารถทำได้มากกว่ายาเม็ด
มาเริ่มกันที่ประโยชน์สุดยอดของโหระพา นั่นคือการต่อสู้กับอาการแพ้ คุณเคยรู้สึกคัน มีผื่นแดงหลังจากกินอาหารทะเล หรือจามไม่หยุดเมื่ออากาศเย็นลงไหม ในช่วงเวลาแบบนั้น โหระพาอาจเป็นผู้ช่วยชีวิตของคุณ จากการวิจัยในญี่ปุ่น สารสกัดจากใบโหระพามีสารที่ยับยั้งฮิสตามีน ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการแพ้ เช่น คัน บวม หรือผื่นแดง ไม่เพียงเท่านั้น ไกลโคโปรตีนในโหระพายังช่วยลดการทำงานที่มากเกินไปของเซลล์ภูมิคุ้มกัน ป้องกันอาการอักเสบของผิวหนัง หรืออาการแพ้ทั่วไป พูดง่ายๆ โหระพาคือเพื่อนที่คอยปลอบโยนร่างกายของคุณ บอกให้มันใจเย็นลงเมื่อเกิดการระคายเคือง
ทำไมเราควรใช้โหระพาเพื่อต่อสู้กับอาการแพ้แทนที่จะพึ่งยาตะวันตกอย่างเดียว ประการแรก โหระพาเป็นวิธีแก้ปัญหาที่เป็นธรรมชาติ หาง่าย และแทบไม่มีผลข้างเคียงหากใช้อย่างถูกวิธี แทนที่จะกินยาที่อาจทำให้ง่วงหรือปากแห้ง คุณแค่ดื่มน้ำต้มใบโหระพาก็สามารถบรรเทาอาการคันได้ นอกจากนี้ โหระพาไม่เพียงแค่จัดการกับอาการ แต่ยังช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นจากภายใน และที่สำคัญ มันประหยัดสุดๆ คุณสามารถปลูกโหระพาที่บ้าน หรือซื้อในราคาไม่กี่บาทที่ตลาดก็ใช้ได้ทั้งสัปดาห์
ตอนนี้มาดูวิธีใช้โหระพาต่อสู้กับอาการแพ้อย่างมีประสิทธิภาพกัน เราจะแชร์ 3 วิธีง่ายๆ ที่คุณสามารถลองได้เลยวันนี้ วิธีแรก ดื่มน้ำต้มใบโหระพา ใช้ใบโหระพาสดประมาณ 20-30 กรัม ประมาณ 1 กำมือ ล้างให้สะอาดใส่ในน้ำ 500 มิลลิลิตร ต้มให้เดือดแล้วลดไฟเคี่ยว 10 นาที กรองน้ำและดื่มขณะอุ่นวันละ 2-3 ครั้ง วิธีที่ 2 ทาใบโหระพาสด ใช้ใบสดตำให้ละเอียดทาบริเวณผิวที่มีผื่นคัน 15-20 นาที แล้วล้างออก วิธีที่ 3 ผสมกับสมุนไพรอื่น ในแพทย์แผนโบราณมักใช้โหระพาร่วมกับใบแมงลักหรือใบสักเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ คุณสามารถปรึกษาหมอแผนโบราณเพื่อคำแนะนำที่เหมาะสม
เพื่อตรวจสอบว่าโหระพาได้ผลหรือไม่ ให้สังเกตอาการของคุณ ถ้าดื่มน้ำต้ม 1-2 วันแล้วรู้สึกคันลดลง ผื่นแดงจางลง นั่นคือสัญญาณที่ดี แต่จำไว้ว่า ถ้าอาการแพ้รุนแรงหรือนานเกินไป ควรไปพบแพทย์เพื่อรับคำแนะนำเพิ่มเติม คุณพร้อมจะลองหรือยัง ฝากไว้ในคอมเมนต์ คุณเคยมีอาการแพ้และจัดการมันอย่างไร เราจะอ่านทุกคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคุณ
เรื่องราวของโหระพายังยาว และการต่อสู้กับอาการแพ้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นครั้งหน้า เราจะสำรวจว่าโหระพาช่วยลดกรดยูริก ช่วยระบบย่อยอาหาร และแม้แต่ลดอาการหอบหืดได้อย่างไร ติดตามไว้ อย่าพลาดนะ
มาแล้ว คุณพร้อมจะค้นพบพลังวิเศษของโหระพาต่อไปหรือยัง ถ้าคุณคิดว่าโหระพาหยุดแค่ที่การต่อสู้กับอาการแพ้ เตรียมตัวทึ่งได้เลย เพราะพืชนี้ยังช่วยควบคุมปัญหาสุขภาพที่คนไทยหลายล้านคนเผชิญ นั่นคือกรดยูริกในเลือดสูง และไม่ใช่แค่นั้น มันยังเป็นผู้ช่วยคนสำคัญสำหรับระบบย่อยอาหาร ช่วยให้คุณบอกลาอาการท้องอืดและย่อยยาก มาสำรวจ2ประโยชน์นี้กัน และฉันสัญญาว่าคุณจะอยากวิ่งไปเด็ดใบโหระพาจากสวนทันทีที่ดูจบ
เริ่มที่กรดยูริกในเลือดสูง คุณรู้ไหมว่าเฉพาะในประเทศไทย มีคนหลายล้านคนที่เผชิญปัญหานี้ กรดยูริกสูงไม่เพียงทำให้เกิดโรคเกาต์ที่มีอาการปวดข้อรุนแรง แต่ยังทำร้ายหัวใจ ไต และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคความดันโลหิต ไขมันในเลือด หรือแม้แต่เบาหวาน ฟังดูน่ากลัวใช่ไหม แต่ไม่ต้องกังวล เพราะโหระพาอาจเป็นกุญแจที่ช่วยคุณควบคุมปัญหานี้ได้อย่างเป็นธรรมชาติ จากการวิจัยในญี่ปุ่นเมื่อปี 1990 สารในใบโหระพา โดยเฉพาะฟลาโวนอยด์และโพลีฟีนอล สามารถยับยั้งเอนไซม์แซนทีนออกซิเดต ซึ่งเป็นตัวการผลิตกรดยูริกในร่างกาย วิธีนี้คล้ายกับยาอัลโลพูรินอล แต่ความแตกต่างคืออะไร โหระพาเป็นธรรมชาติ หาง่าย และไม่ทำให้คุณกังวลเรื่องผลข้างเคียงเหมือนยาตะวันตก
ทำไมคุณควรเลือกโหระพาเพื่อลดกรดยูริกในเลือด ข้อแรก มันช่วยให้คุณดูแลสุขภาพได้อย่างกระตือรือร้น โดยไม่ต้องพึ่งยามากเกินไป ข้อ 2 โหระพายังช่วยร่างกายโดยรวม ตั้งแต่ปรับปรุงการไหลเวียนเลือดไปจนถึงปกป้องหัวใจ และสุดท้าย มันใช้งานง่ายสุดๆ คุณไม่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ แค่ทำตามขั้นตอนง่ายๆ ก็สามารถนำโหระพาเข้ามาในชีวิตประจำวันได้
แล้วจะใช้โหระพาลดกรดยูริกในเลือดได้อย่างไร นี่คือวิธีที่เราพบว่ามีประสิทธิภาพ และคุณสามารถลองได้ที่บ้าน ใช้ใบโหระพาสดหรือแห้งประมาณ 20-30 กรัม ประมาณ 2 กำมือเล็ก ล้างให้สะอาดใส่ในน้ำ 1 ลิตร ต้มให้เดือดแล้วเคี่ยวด้วยไฟอ่อน 15 นาที กรองน้ำ แบ่งดื่ม 2-3 ครั้งต่อวัน ดีที่สุดคือดื่มหลังมื้ออาหาร ถ้าอยากให้ได้ผลดีขึ้น อาจผสมใบแมงลักหรือหญ้าขัด แต่ต้องปรึกษาหมอแผนโบราณเพื่อให้ได้ปริมาณที่เหมาะสม เพื่อรักษาระดับให้ดื่มน้ำมโหระพา 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์เมื่อกรดยูริกในเลือดคงที่ จุดตรวจสอบ หลังจาก 1-2 สัปดาห์ ถ้าคุณรู้สึกปวดข้อน้อยลง ร่างกายเบาขึ้น หรือผลตรวจเลือดแสดงว่ากรดยูริกลดลง นั่นคือสัญญาณที่ยอดเยี่ยม คุณเคยลองวิธีนี้หรือยัง แชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ เราอยากฟัง
ต่อไปมาพูดถึงปัญหาที่ทุกคนต้องเคยเจอ นั่นคือการย่อยอาหารไม่ดี คุณเคยรู้สึกท้องอืดป่อง หรือกินเสร็จแล้วอยากนอน เพราะย่อยยากไหม จากสถิติ ประมาณ 20% ของคนไทยเคยประสบกับอาการย่อยอาหารที่ไม่สบายตัว ในแพทย์แผนโบราณ ใบโหระพาเรียกว่า โตเยียบ หรือตุงเยียบ มีคุณสมบัติอุ่น ช่วยกระตุ้นการย่อยอาหาร ลดอาการท้องอืด และยังช่วยบรรเทาอาการแพ้ท้องในหญิงตั้งครรภ์ การวิจัยนำร่องในกลุ่มคนสุขภาพดี 50 คนที่มีปัญหาการย่อยอาหารพบว่า สารสกัดจากใบโหระพาช่วยลดอาการไม่สบายตัวได้อย่างมาก ตั้งแต่อาการปวดท้องส่วนบนไปจนถึงท้องอืด
ทำไมโหระพาถึงมหัศจรรย์ขนาดนี้ เพราะมันมีน้ำมันหอมระเหยและสารที่ช่วยกระตุ้นการหลั่งน้ำย่อย ทำให้อาหารเคลื่อนตัวในกระเพาะได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้คุณสมบัติอุ่นของโหระพายังช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารอบอุ่น เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ท้องเย็นหรือย่อยอาหารไม่ดี และที่สำคัญ มันใช้งานง่าย แม้ว่าคุณจะยุ่งแค่ไหน
แล้วจะใช้โหระพากับระบบย่อยอาหารได้อย่างไร วิธีที่ง่ายที่สุดคือ ดื่มชาโหระพาใช้ใบสด 10-15 กรัมล้างสะอาด ชงด้วยน้ำร้อน 200 มิลลิลิตร เหมือนชงชารอ 5-10 นาทีแล้วดื่มหลังมื้ออาหาร ถ้าอยากสร้างสรรค์ ลองทำโจ๊กโหระพา ต้มโจ๊กข้าวเจ้าแบบปกติ เมื่อใกล้สุกใส่ใบโหระพาหั่นฝอยเล็กน้อย คนให้เข้ากัน กินร้อนๆ วิธีนี้เหมาะมากสำหรับคนท้องอืดหรือแพ้ท้อง เพื่อตรวจสอบ ลองสังเกตหลังจาก 1-2 วัน ว่าคุณรู้สึกท้องเบาขึ้น กินอาหารอร่อยขึ้นหรือไม่ ถ้าใช่ ขอแสดงความยินดี คุณค้นพบเคล็ดลับง่ายๆ ที่สุดยอด
อย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ และกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีๆ
เราเพิ่งมีประสบการณ์การสำรวจโหระพาที่น่าทึ่ง จากผักเครื่องเคียงในมื้ออาหารครอบครัว สู่สมุนไพรล้ำค่าที่มีพลังรักษาน่าทึ่ง คุณยังจำสิ่งที่เราเรียนรู้ด้วยกันได้ไหม โหระพาไม่เพียงช่วยขจัดผื่นคันและอาการแพ้ด้วยใบสดเพียงไม่กี่ใบ แต่ยังช่วยควบคุมกรดยูริกในเลือด ป้องกันอาการปวดจากเกาต์หรือความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ นอกจากนี้ มันยังเป็นเพื่อนสนิทของระบบย่อยอาหาร ช่วยให้คุณบอกลาอาการท้องอืด ย่อยยาก และยังช่วยคุณแม่ตั้งครรภ์ผ่านพ้นอาการแพ้ท้อง และนี่ยังไม่ใช่ทั้งหมด โหระพายังเป็นที่รู้จักในการบรรเทาอาการหอบหืด ลดเสมหะ ช่วยผู้ป่วยโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรัง และยังช่วยปรับสมดุลโรคภูมิคุ้มกันตัวเอง เช่น ข้ออักเสบรูมาตอยด์ด้วยกรดโอเมก้า 3 จากเมล็ด คุณเห็นไหมว่า พืชตัวเล็กตัวเล็กนี้ซ่อนขุมทรัพย์สุขภาพไว้มากมาย
แต่สิ่งที่เราอยากให้คุณจำได้มากที่สุดคืออะไร โหระพาไม่ใช่แค่พืช แต่เป็นของขวัญจากธรรมชาติ เคล็ดลับที่ปู่ย่าตายายของเราส่งต่อมา และได้รับการพิสูจน์โดยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ มันเตือนเราว่าบางครั้งวิธีแก้ปัญหาสุขภาพที่ดีที่สุดไม่ได้อยู่ในร้านขายยาราคาแพง แต่อยู่ในสวนหลังบ้าน ในครัวของคุณเอง คำถามที่เราอยากถามคือ คุณจะทำอะไรหลังจากดูวิดีโอนี้ คุณพร้อมจะลองปลูกโหระพากระถางเล็กๆ ที่ระเบียง หรือต้มโจ๊กโหระพาหอมๆ ให้ครอบครัวหรือยัง แชร์แผนของคุณในคอมเมนต์ เพราะเราเชื่อว่าทุกเรื่องราวที่คุณเล่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นอีกนับร้อย
แล้วคุณเรียนรู้อะไรจากโหระพาวันนี้ เป็นวิธีดูแลสุขภาพที่ง่าย ประหยัด แต่ได้ผล หรือเป็นบทเรียนเกี่ยวกับการเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ รอบตัว เราอยากฟังความคิดของคุณ ฝากคอมเมนต์บอกเราว่าคุณจะใช้โหระพาอย่างไร หรือแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนและครอบครัว เพื่อร่วมกันเผยแพร่เคล็ดลับสุขภาพนี้ และอย่าลืม ถ้าคุณอยากสำรวจสมุนไพรล้ำค่าอื่นๆ ในสวนบ้าน กดสมัครสมาชิก และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เราจะมีเรื่องราวน่าสนใจอีกมากรออยู่
ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางกับเราในวิดีโอนี้ ถ้าคุณพบว่ามันมีประโยชน์ กดไลค์ แชร์วิดีโอนี้ให้คนที่คุณรัก และฝากคอมเมนต์ให้ฉันรู้ว่าคุณคิดอะไร เจอกันในวิดีโอหน้า และขอให้คุณสุขภาพดี มีความสุข